สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันค่ะสำหรับเช้าวันศุกร์นะคะที่ 16 พฤษภาคมนะคะปี 68 EP 2 นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP 2 นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจะเป็นด้ามไม้ที่มาพร้อมกับ ปลอกคอเหล็กกันไปแล้วนะคะสำหรับ EP 2 เนี่ยก็จะเป็นงานด้ามบ้องนั่นเองค่ะ ตรงนี้ให้พี่ๆได้เลือกใช้งานได้แบบถูกอกถูกใจกันเลยนะคะ ทั้ง 2 คลิปของเราวันนี้สำหรับงานมีดบ้องตรงนี้เนี่ยมากัน 10 เล่มค่ะ ก็จะมีมีดควาญช้างมา 2 เล่มนะคะ และก็ ยังคงเป็นงานเป็นเหล็กเขาเรียกว่าเป็นทรงอีเนบนะคะ แต่เป็นด้ามบ้องนั่นเองค่ะสำหรับงานควาญช้างเนี่ยจะทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ตรงนี้สนอกสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ยังสามารถใช้เบอร์โทรเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SK ของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นมีดควาญช้างนั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12.1 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิลค่ะ และความกว้าง 1.6 นิ้ว ด้าม 5.4 นิ้วค่ะสำหรับงานด้ามบ้องตรงนี้นะคะ กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ของเรานะคะ ราคาแบ่งปันที่ราคา 750 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเรานั่นเองค่ะ ที่เป็นทรงมีดควาญช้างนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 2 ค่ะ ที่เป็นมีดควาญช้างเช่นกันนะคะ ตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ 12.6 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 1.6 นิ้ว และด้าม 6 จุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออภัยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 2 นะคะ ก็จะใบกว้างอยู่ที่ 12.6 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 1.6 นิ้ว และด้าม 5.1 นิ้วนะคะสำหรับมีดควาญช้างเล่มที่ 2 ของเราค่ะ แบ่งปันที่ราคา 750 บาทส่งให้ฟรีค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนรีบติดต่อเลยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ ตรงนี้ก็เป็น EP 2 นะคะ เป็นมีดบ้องนะคะ ตรงนี้ก็สามารถสอบถามหรือว่าสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ตรงนี้คือเป็นงานเหล็กแหนบนะคะ จะมีเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันมา 2 เล่มค่ะ แล้วก็เป็นเหล็กแหนบตั้งแต่เบอร์ 3 ถึงเบอร์ 10 เลย ทรงก็จะเป็นทรงคล้ายๆมีดอีเนบค่ะ ตรงนี้ กับงานเล่มที่ 3 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 5.7 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราค่ะ ก็แบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทนะคะสำหรับเล่มนี้มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 นะคะ ใบยาวอยู่ที่ 11.7 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 5.2 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 แบ่งปันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และงานมีดของเรารับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยนะคะ ตรงนี้ และมาต่อกับงานเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ค่ะใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2.1 นิ้วและด้าม 5.4 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราแบ่งปันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะเป็นงานที่ทำมาจากเหล็กแหนบทั้งหมดนะคะตรงนี้กับงานเล่มที่ 3 ถึงเล่มที่ 10 ตรงนี้ค่ะที่เราให้ชมกันนะเดี๋ยวขยับนิดนึงค่ะโต๊ะวันนี้จะสูงนิดนึงนะคะมาต่อกับงานเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ค่ะก็จะ มีใบยาวอยู่ที่ 12.2 นิ้วค่ะสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2.1 นิ้วและด้าม 5.4 นิ้วสำหรับงานเล่มที่ 6 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 กันค่ะงานเล่มที่ 7 ตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ 12.9 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเรานะคะแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนอย่าลืมติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทร 064-989-2265 ใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันมาต่อกับงานเล่มที่ 8 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ของเราค่ะใบยาวอยู่ที่ 12.1 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2.1 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 8 ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะ และเล่มที่ 9 ของเราค่ะวันนี้ก็จะ มีมาทั้งหมด 10 เล่มนะคะมาต่อกับงานเล่มที่ 9 กันได้เลยค่ะใบยาวอยู่ที่ 12.5 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2.1 นิ้วและด้าม 5.5 นิ้วค่ะเรามาแบ่งปันกันที่ราคา 550 บาทค่ะตรงนี้บริการส่งให้ฟรีแล้วก็มีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะการเก็บเงินปลายทางของเราจะบวกเพิ่มอีกเพียงแค่ 50 บาทค่ะเป็นค่าบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเองค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะก็ไม่ต้องจ่ายในช่วง คือเราก็จะไม่มีการบวกเพิ่มนะคะตรงนี้ก็จะเป็นราคาพิเศษตรงนี้ที่ส่งให้ฟรีเลยนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 10 ค่ะคือเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้กับงานเหล็กแหนบของเราค่ะใบยาวอยู่ที่ 12.4 นิ้วสันหนา 6 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 5.6 นิ้วค่ะแบ่งปันที่ราคา 550 บาทส่งให้ฟรีค่ะตรงนี้ก็จะเป็นงานใช้งานมีดใช้งานทั้งหมดเลยนะคะแต่ EP 2 หรือว่าคลิปที่ 2 ตรงนี้เนี่ยจะเป็นงานด้ามบ้องหมดเลยนะคะส่วนอกสนใจงานมีดเล่มไหนทั้ง 2 คลิปตรงนี้ก็สามารถติดต่อและเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ